สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่บังจะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่นะครับผมใน Oppo Reno สิบสอง Series ห้า จี นะครับ ก็จะเป็น AiEraser สองจุดศูนย์ นะอ่าเดี๋ยวลองเลือกภาพสักหนึ่งรูปนะครับ อันนี้พี่บังเพิ่งไปเที่ยวอ่าน้ำผุดนะครับผมเขาใหญ่มา ก็มีบุคคลในรูปที่แบบพี่บังไม่อยากให้เขาอยู่ในรูปอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่บังจะแนะนำนะครับว่าเข้าไปที่ไหนหนึ่งให้ทุกคนเลือกรูปมาหนึ่งรูปนะครับผม แล้วก็จิ้มคำว่าแก้ไข AiEraser เรามีฟังก์ชันใหม่เข้ามาคือลบบุคคล แค่เราจิ้มคำว่าลบบุคคลนะ คนที่อยู่ในเฟรมเราอะที่เราไม่ต้องการอะมันจะหายไปทันที ภายในระยะเวลา ห้าถึงหก วิเท่านั้น ทุกคนและภาพโคตรเนียน ฟังก์ชันนี้เนียนมาก แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้วงเราสามารถเลือกคำว่าเครื่องมือห่วงลาโซ่ครับมันน่าจะห่วงโซ่อัจฉริยะแหละ เดี๋ยวรอมันปรับใหม่ก่อน แล้วเราก็วงวงไปที่บุคคลนั้นได้เลย เหมือนเหมือนตอนเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวมัน เอ ไอ ก็จะลบรูป ลบภาพหรือบุคคลเหล่านั้นออกไปให้ โดยเนียนมากทุกคนเนียนสุดๆ เนียนจริงๆ และฟรีด้วยนะหมื่นต้นๆ ก็ได้ใช้แล้ว ไม่ต้องเสียเงิน ฟรีอีกต่างหากถูกไหมแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ก็เราก็ได้ภาพสวยๆมาแล้ว โดยที่มีแค่เรากับครอบครัวเนาะอ่าเดี๋ยวพี่บางจะลองลบแฟนของพี่บางออกไปเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูว่า เอ ไอ จะทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดู ห้าถึงหก วินาทีเท่านั้น เพราะ เอ ไอ ตัวนี้ทำออกมาได้พัฒนาดีมากยิ่งขึ้น เห็นว่าทุกคนเนียนมาก มากถึงมากที่สุด มันไม่เหมือนยางลบทั่วไป มันเป็นยางลบ เอ ไอ มันค่อนข้างเนียน ทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมฟังก์ชันนี้ แต่พี่บางบอกเลยว่าปีนี้จี๊ดมากฟังก์ชันนี้แล้วมันฟรี ประเด็นคือมันฟรีราคาหมื่นกว่าๆได้ใช้อ่ะ จัดไปครับ เจอกันครับทุกคน